วันศุกร์ที่ 13 ธันวาคม 2567 นายพงศ์การเอี่ยมสงคราม ผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ มอบหมายให้นางประพิศ อมรศิลสวัสดิ์ หัวหน้างานโครงการพิเศษ และการบริการชุมชน นายมานพ ฉิมมา นางสาวอุไรเจติยวรรณ ครูแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ และเทคโนโลยีสารสนเทศ นำนักเรียนนักศึกษาในแผนกวิชา ให้บริการซ่อมบำรุงคอมพิวเตอร์ เพื่อบูรณาการร่วมกับการฝึกทักษะอาชีพของนักเรียน นักศึกษา ในการจัดการเรียนการสอน และศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it Center ตามนโยบายการขับเคลื่อนเครือข่ายอาชีวศึกษา เพื่อการศึกษาเท่าเทียม ตามข้อสั่งการของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ พี่อาชีวะช่วยน้องสพฐ ณ โรงเรียนวัดท่าทอง อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ ผู้นำทางวิชาชีพ สร้างโอกาส และความเสมอภาค ด้านการศึกษา มีรายได้ มีอาชีพ มีอนาคต อาชีวะเรียนดี มีความสุข
ครับสวัสดีครับผมผอ.ธนกิจสิงห์ทองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็ขอขอบคุณทางวิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์นะครับที่ได้จัดทำโครงการพี่ช่วยน้อง ใน ปีการศึกษานี้ซึ่งจะต่อเนื่องถึงปีการศึกษาหน้าเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาโดยเฉพาะชั้นมัธยมศึกษาปีที่3เพื่อจะมุ่งเน้น ในการเรียนต่อในระดับชั้นปวช.ในสายอาชีพซึ่งตาม ระเบียบของกระทรวงศึกษาเนี่ยปัจจุบันนี้เราได้เน้นเรื่องของการศึกษาต่อในสายอาชีพซึ่งทาง วิทยาลัยการ อาชีวศึกษาเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นักเรียนเนี่ยมีความสนใจที่จะไปศึกษาเล่าเรียนในส่วนของ สายอาชีพซึ่งตรงกับเป้าหมายของโรงเรียนและตรงเป้าหมายกับความต้องการของนักเรียนซึ่งปัจจุบันนี้ในสายอาชีพเนี่ยถือว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับนักเรียนได้ตรงจุดครับก็ยินดีครับที่วิทยาลัยอาชีวศึกษานครสวรรค์ ได้มาเปิดโอกาสให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดท่าทองได้ศึกษาต่อในสายอาชีพครับขอบคุณครับ